ครเบเอันจราจัะนั่งในกจองห้องไปันมาในจานในเพราว่าหน่การตนั้นหน่การสีได้นหน่งกันพอมาจอมกันมาประธานชั้นนี้ไว้สีไม่ยากันแนได้ร้องลอกันพ่นกันลายจะนยังมีจานนาจานนีจานในแถวก็สังปรีกทเหมือนเชจ้าพลาพุทธาในอ่ะทั้งนันเนี่ยโสธาราเจ้านักสาริพุทธกาจำบกกัลสั์วดี เจ้าประพุดจะไหนก็จับจอมห้องไปพราเปานเจ้ายามป็นลูกซีก้าเป้ยยามจับจอมห้องไปสังก่อนว่าที่ป่ายามเหลวไวนเขาจะพงจุ่มถึงเขายามในเดือดในเศร้าในเหตุการณ์ยาวเข้าถึงมาสาไปซิบหกซีบดีซิบตีมาไม่อยู่ในเศร้าแต่เมืองหนึ่งยาวเมืองหนึ่งวันหนึ่งยาววันหนึ่งแต่ีหนึ่งยาวตีหนึ่งสดทีสองาสกุ จอ,จอดมันจอดเมืองก็แค่จอดกำมพาจอดเมืองเขากดทับกดยาวยามเหนือน่อยแน่จ้องหนังกำมิ่งอธิษฐานเทามีไว้นั่นเขาจิตใจจังกรรมนนาาตาลาจิตใจภาวนาเอาก,กัดออ,อกเย็นหนัหยยนงยือปีนหญ้าเสตตะวในโล่รอกันไอจิตใจกัดได้เย็นออกจิ้มพี่น้องมันพีน่น้นองไตพี่น้นองว่าพี่น้องร้อยพี่น้องเขดพี่น้องกว่มีเมียเสตตะวัน การนี้ตัวนี้จะนีลกกับผานนเดีเลยกัดกัดเย็นเย็นนี่ลงเดือด้องไม่อนมอกันนานเทาก็จะวิธีการสุดโต๊วก็เดี๋ยวการอัตฮิตาสุดโตัวเฮ็ดปราฮิตานี่ยก่การนเมยทั้งหลายสูงเนี่ยตาบันมดผู้เขาทุคนกองุคนมาตัวเด็กมาตัวหย่ตัวอยุ่ดินภายในให้ตัวอยู่ไม่ไม่ภายในองม้วจำหน้ามังคุไม่นาาเล็กไม่น่าหยา

จะเห็ตตังเล่นชื่อเจอสูเป็นคนดีคนแม่บันสูให้มาเจอสูไว้เป็นคนมีศีลมีธรรมมีตาล่าหมออยู่มหมอกินมีศีลมีธรรมมีตังมาอกไม่เจอพิดลุกผิดเมียนเป็นเพีในหอในคนเฮาในปอกในหย่อมเฮาก็เป็นเพีเปิืนในวันใจวันเหนือก็เป็นเพีเยินหมอกันผิดกันเป็นรองดีคนเฮาก็หมอไว้วังเจอเนี่ยตังตุกข้ามนีน้ำมาก็หมอไว้วังเจอกี้ขี่เหตาเปืน เจ้าหน้าโลเปินใจหมุมจ้าแกงจังเปินเขาจังก็ไหนก็ดีต่อก็นั่นก็ดีต่อก็ไหนก็ไหนดีก็นามมีดูงวายอ่ะดูด่าเจ้าของมันก็อ่ะเฮาก็ดีเฮาเกิดมายาทุกข์้าเพราะเขาดีเขาเมื่อมึงหนีฝันย่อเหมือนเขาพราเขาผมจุ่มนงก็ขึงข่ายามติดจังกรรตาล่าออกกัดออกเย็นสัปีสัตว์กุลจะไหน มีอสามารถผักมาตอนสูอันเป็นลูกชิดนาเปรจามุกกันเจ้ามาจนในย้อนต้องปั่นสูใหย่ๆน้ำน้ำย้อนอันมือซิซิเนี่ยตามหมอกโบผู้โหดตางปั้นต่างต้องปั่นสูมังปอกซูว่าเป็นสลากห้ามปอกเฮาเลยเป็นสลาสซูมังปอกกะได้เฮี้ในในว่าในหลักกันเลยเต็มโต้ดูสอกันอ่อนดีอ่อนหโทษนาในซุปน้ำกําน้ำดัดน้ำ เออรันนำคำจารัดกีมนี่เศีแล้วอ่อนกันให้กันดีกันเมี่เชนายนี่ก็ย้อนต้องปั่นชูเล่นต้นเล่นเรือเล่นพิดกันไม่ยามไม่เกิดเป็นลูกเป็นลานกันเป็นโพเป็นเมเป็นปีเป็นน้องเป็นหมาเป็นแนงเป็นซัดนิ่งซัดดูกันพอดีในลุ้มลากันมาไรจัดไรไรออกไาเช่นไงเลยพ่นบมาปพ้นตัวพ้นกำพ้นเมียนเศรีเออเอาน้องดีน้องแม่เอาปรารภีทูปรารภีแม่ตัวน้องดีน้องแม่กันเสศรีอยู่ดีไปอาแตร์กันเออหันนำเจอกันดีเสรี เขาเีอธิฐานเขาสามปีสามเดือนสามวันเขาก็ก็อยู่ไปเสื้อก็เมื่อกว่าสามสะเขาก็ด้กัดกัดนสูอ่นเป็นลูกน้องกองไปทั้งเสยงจำพวกจำใจทั้งเสียงกูก็กวนในหื้อตัวื่อเจอคับก็คากาเลยกว่าเลยมาเลยไปเลยลุกเลยเรียนเหตุการณีการเมียนมันก็กาอ่านชาวีมันเหรมแมุมนี้หน่อนี่ก็มันจึประโยัดขอจะไไ้เออ้าปีเลก็นอนขอจะไไ้กูก็กวนมังก็ป่ะสิทธิเลยมังก็สี่ปีหปี Ba yam ma man ma chom thanh chak quanh hong chang su ma mahang quai quang quay mang quang hỏi lưu lưu lê lưu lê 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 ไม่พ้านาเสียงตาลนห้อยเฮ็ดไปชนันก็ส่วนเป็นลูกน้องฟองไปเป็นสังขารองนี้เป็นตัวลูกเขาหมาสู้เขาก็ว่าเสียงเขากูเจ้ากูป้าเจ้าขันทีตั้งเมืองกู้ในก่ก็เจ้ากู้ตัวกู้เขากูโคกูคนกัเจ้าป้าก้อยใจกันเกิดใจกันสร้างกว่าเล้วซ้ำตีทำแต่นั่นขึ้นเปลี่ยนกันมาไว้พระรากูวันกูวันอ่ะปันเวนเฮวันตั้งแต่เมื่อไนก่อนเดแ๋ยวพีวสามปีสามเดือนสามวันเลยวัยวันสามปอกเมื่อเจ้าเมื่อกลางคำกลางละ อ่อนกันมาไว้อ่อนกันมาสามนี่เอาก็มีสองสามก็มีหมามีเมียวไว้ก็เยาะอ่ะมี่เผาก็ไว้มี่เผาก็ไวเปลี่ยนกันมื่อเปลี่ยนกันมาเนยเปลี่ยนมื่อเปลี่ยนตากันเขาก็เท่าย่อก็มันมีการจำเป็นได้ๆองจางเต็มๆลิบเต็มไร่ปอนๆจำเป็นได้ลีบตัวก็เต็มถึงชั่วชั่อยกลไปเต็มหาเอาปีน้องตายก็ยอะเพ้อไต้ก็เพ้อจำมันไต้รู้ไต้ก็ไม่มันอ่ะปีน้องก็ยอะเพ้อก็ยอะใจหรือการจำเป็นนี่ก็ อยากนำเห็นลมดางฝังมันตุวยกันกั้แถมกันใจเหลือกันเปิดต่ที่อื่นก็ใจกันเกิดใจกันสร้างกว่าการศาสนานี่มันใจกันสุดตัวเอาใจกันหาทวามทำปันหรือมันติ่เข้มติ่แหลตีงามกับมันตาเมื่อหนาะลองดีลองแม็ดมองอยู่มอกินมีสิมีทำมีตาลาหักลลกหักมีสูหักตีหักน้องหักเจือจัดบภาษาศาสนาเขามันเฮงเพิ่งชักกับมันตาเมื่อหนาะมันเจียว พ่นบททุกข้าในวัฏสงสารเนี่เออที่แท้มันเห็มันเจียวพ่นเพ่เกิดเพ่เท่าเพ่เจ็บเพ่ป็นเพ่ายเนี่ยป้อมพ่นเพ่ในหมอนิปาตในมันเหย้ากันพอเจ้าปุ่มจง่อกลุ่มเห่งการเปิด <sucks> สุกนากาศสุนาเปิดไว้นาเจ้ากับมันตันสุกพ่อกับพ่อสอนเปิดไกว์เจ้ากับมันตันสอนเดี๋ยวมึงก็ลุงมลุ่มดื้อเือมเออสิสิบเลนนาห้าสิบเล่มหนัง เออปนว่าเจ้าสีกสิบย้าประหลัดนักผัดยังดื้อทำดื้อกองมันมีเหมือนกันหมดเนี่ยกินพริกกินเกลือกินไท้เพื่หนไทยเนี่ยมันบอกก็ดีมันบอกมาให้เออพ่อมทิ้งสติดีก็ดีคนเัานพ่อมทิ้งสติเดียวใครให้มันเตี้ันใครแแฮมเขาเป็นมื่นหนึ่งเจอหนึ่งยังไงใครแแฮมไปเจ้าเก่ามันพุ่นเออให้ก็ให้เตี้เต้ยน้องเดี๋ยวก็ดีก็ดีหน่ะก็ให้ก็ให้น่ะถุทิ้งเจ้าเผื่อจะมันถุ่แฮมแปดโลผ้าแยมแปดตัวซัา เห็นเป็ดตัวมามาหน้าเฮาจะเพื่นสูงเฮาทางเล็กเพืนทางเหญ่เพื่อนก็แก่เลือเพื่อนก็รีเลือเพื่อนก็แกมเลือเพื่อนก็เพล่งเพื่อนจะไหนดีมีในจอเฮาอ๋อแซ่ตระมาตั้งเชียงนี่มีลองตู้ข้ามเหมือนกันแท้เนาะมีลองเกิดรองเทานึงรองปิษรองเจ็บรองเป็นรองตายเหมือนกันแท้เนาะก็เกิดมายากันมังกลอกเตือดกันเนี่ยอิดพิษกันยังอีนี่ก็ป้ดวางข้างไปปันกานเหนือเออมันหัวโวยมันมันหันเฮาหันเหนือเออถึงมันอ่ะ เติมมันนี่ที่ทๆไว้แยกกันกว่าเพราะพวกเติมมันนี่เพื่กันที่ๆโผล่มีก็บพื่อกันนะสาตะเป้าเพื่กันนะปีน้องก็เพื่อกันมันตัวมันก็เพื่กันไตตัวไตเหี่มกันไตหลายก็นับพวกอะไรนั่นอันนี้ก็มันเป็นอาเป็ดเผลออาเป็ดสัลลาอาเป็ดอากรุสุสัตว์ว่าเฮ็ดมามันใช้ชื่อตัวพระรามเจ้าชื่อคือปีน้องยังเหี่มไตแต่ตั้งมึงน่ะมึงกับปีละวัตถุนั่นก็เพื่อเขาเอายาเบื่อม้อนปลาหน่ะ อยู่ๆก็ไมาแหมกับใจกลาเมืองคนอันก็เกิดเฮมที่ถูดตาฟังก็ปองเป๊ะชยาวมันนอนกลางเกะมันนอนกลางคุนไสกลางขึ้นฝนหลงน้ำหลงปัปั้นหลุดเอกกันไหนน้ำแช่ปองเป๊ะชื่อคืนเดียวไงก็เพราะอาเปดมันมีน่ะว่าเปดมีอยู่แล้วก็มันดอดเลยว่าแปนมีอากูสุบันมีมีวุฒิต่างเนี่ใครตายก็มันตายคนานี่ไว้เจกัดกัดอย่างนี้นั่งฟังมันยำเหนียวไหนเท่าก็บฮักสูน่ะนะ ปินรูสุนานนาเออเมตตาผู้เป็นกันให้ส่พจน์ดูข์ในวัดตสังขารอรนหัวทุนาเกตุโนโสสังจอนอันนี้ไว้พาไลให้ดำเนินกันมากกว่าวันกูมึงมึงหนึ่งยอดมึงหนึ่งเด็ดก็มวยกันปรำมีทุกข์กูสัมเชนเพิงเป็นวัดจองของเสียงวัดว่าภาษือมึงพุ่งขำก้าคือป้ามึงไตมึงมันมึงผุดถันมึงหมินกันอังกฤษกุตะกุตี เดี๋มึงไทยวันมึงมาเซียเมึงสิงคโปร์จปนันมึงมากดตะกดียามเดี๋ยวนถึงเข้าเลยดเยเศร้าอะ่ะอาายาอยางอยู่เชียาปีสิปีลายปีนจนหัวเลยที่รรมานาชเผาที่มาหินอมหินกับเผาเมืงองพงยางสัติดใส่ช้ชนันขวอนอาซุปะตัวตคบ้าบุญจมนั่นนียก็เอาตแาม่วหาวันไว้อน้ำพึงหลวใส่ออาน้ำมันพักกัน ลูปลาบนี่ก็มุกหอเยืนี่ก็เอาเสร็จนน่นไม่หาว่านึ่งขึ้นออกรรมนาในออมหินนี่ก็เยื่ออ่ะบันจุเพิ่นจุดให้หมดตัวแมงตัวรนตายจอมบันห้องบนไทนเออเฮัดจุดบุกเพิ่นบอกให้บนเท็ดกันสาะอยู่กัดกัดอย่านเราตลาดสิบบนเยว่นันบงย้อนสองวันนิ้คำเกี่ยวเสียงบันเลยนเปียกบันเลนเลยเนี้ยปีก่อนบันน้องก่อนบรนเอออันเจนั้นยกหรูบันสาานี้งมมตเป็น แดินฮุกก็เท่าซ้ำกสั่งเช่นพูนเช่นไย้อนอับฝักฝังบางปันจูสิงเสีการนาการติมังพงในก็เดี๋ยวในฮั่วตังปันเป้าโอกาสสะสมนี่ในปุ้นป่าเดี๋ยวท่้นลัดคนหลงไม่ขึ้นสุกัดซ้ำแท่งคือลูกลานี่เป็นลูกกระทาเมืองพงก้าเมืองพงก้าในมันว่ามันเป็นมันเกิดวันจังวาเมืองพงก้าลูกลาเห็นขึ้นวันการเทศออกกันซังของกระทาซังปว่าไปยังการี่พุทธกายาพุทธะปั่งเล่งเชิดก็ขึ้นมาเฮ็ดจอมลูกนนุนกูบ้าปุ่นเชียงลาเป็นเก่า ทำโดยคนงต่างมั้ลเมืองบุญชีบุญสูเขาคนหลงเขาพอมีเจตนามุดทิ้ตกับพระเจ้าปันเขาว่ามาสั่งมาแถมอันนี้ก็เจตนาจะมีเฮาไปตาผลด้วยเกลด้วยฤกษ์หม่ากมุตสมหัคสัตว์แต่ห้าภาคเต็มชุขีพมอยุ่สุดตวยอากาอย่างกัญญาด้วยเกษ์อกเดียหูยามเดียวไนการอนังเฮ็ดมาปียาก็มายอดจบตัวดีงามหยา เป็นนีพีมเป็นนีก้นสูก็อย่าไปเป็นถุนีเฮาเฮาไปเป็นถุนีชูอย่าไปนี้นองหนงตาเนงเจอไหมเจอเนงเจออันี้ก่อมเลอันนี้ก่อมเละชางอันนี้ก่อมเลยลุ่มลามอย่าไปว่ายก็เอาไว้ในเจอกับวันตาเมือนานถึงวันที่เข้มตีเรียบในตอนย้อนเม็ดต่นน่เจื้ันนชุดน้องมุงมองให้สูเเป็นกนดีก้นเมพีดีพีทอดพีแมทพีไสั่นได้ดีไัด้นี่ปิญญยาผาตะลัส สุยำกรรมกาวาเดาเป็นนั้นวางยึดเยยึนมาคำมาคำมาเกียวเลยเกียววาเสียงได้เสียงว่าสิมาทำเฮรสิเลยทำเลตะลาเฮมีหูติบตาจีบเฮเลสั่งกัลมีดีกว่านี้กว่าผูจะผูหวัาว่าสุดต้องหน่อยอยากทำในกรรมจบกัลมีเปเนีงทนเจ็ถึงสันลงลงเลยเลเกิดเกิดตายตายเลโลกอก้าสัมปังโน่นนก็เกิดมาเป็นคนหนึ่งเป็นคนดีเกิดมาเป็นผีก็เลยเป็นผีทอดผีเมียิอ่อยยางต่างชาติอยู่ในอายุวนนาสุขาพลาปฏิบันหน้า อาช่วยที่าป้าว่าก็จุ่วัดซื่อกมียก็สังกบเงอ้เจมลกอยู่จะลอกุตะลาจะเป็นพนมวลจะเผาเพมันมันอ่อนกันลั่นกันกันเจ้าตบตาทาทีกันมีกันีหนกันตานาการศิลากันภาวนาสมถะาิปัสสนายันยักเวนยุบนำกันทาอยตนาทัตปฏิจจสมุปตาสจัตตลาศิปาพิีปจิตลาสันชิิปาปรมิวศิปาเป็นมานิออกก็พยายามชนึ่นั่นะประําของหมเอเขากุคนอย่านําเป็นกินนอกไปเป็นน้มัน ตั้งาศิลเป็นมานีอกตุมานีเจ้ากูจัดกูผาว่ามีตาน้าปรามีศีลธรรมปรมีเนคขม่าปรามีปิญญาปรามีวิริยะปรามีกันธีปรามีสัจจาปรามีอาทิตฐานาปรามีเนตตาปรามีโอเปคขาปรามีสามสิบสอเกีตั้งมีปิยันตั้งผัานเรียบริกังไก่ไก่เอามือไข่ฟาดโต้รสชาติมโนเสจจินปังกระโจุปรมีเฮาเจ้าข้าเปรี้ยวจุ่งทนเกิดมลจอมตานาศีลธจรมก้าปิญญาวิริยะวิริยะตัปปะจังจินเขาจัง ายมากันคนเพราะว่าปลนมี้าเจ้าคาเพียงว่าจงทนย่ามนม์จำคุณเห็ดเจตดันเขาว่าจ่าจ่ากาเลยจับจอมห้อมไปให้อลงปงหมังสร้างพอต่อตัดลับเนื้อจอมหัวนีดปานหอดถึงมาอย่างพญานามันที่ติงวิยงเสียงหนึ่งคำสวนมาคาคำติกเตียนกูก็กุคนกุขุนกุนางซิมจลังตั้งสูตั้งเฮาเนี่ยวไปเลยกลางในเมาสักคำโดยตา

ရសម្ပတိအောင်ရောဘုတ္တသာ සම් ပတိအောင်ရောကိလာပညာအောင်ရောဘုတ္တသာပညာ เงินเงินเงินขกามมองโกงเงินโกง้ามองโกเท่าโกเสียมองมองเงินมองข้ามองทันเงินทนามองพราเงินละมองจองเงินจองขมองวิงินินมองวินสินวกมองเิกู้สวงนิพพานาเสวะสาวกัเย็นิพพานาเสอสาวกัเย็นเราะจออนิพพานาเสะสามการกังกายาตานาเมสีลาเม่ยนาเม

စကောပါသိတာသစ္စာသမက္ကဝါတနိနပုထာလတဏံသမ္မာလတဏံသံဃာလတဏံကာယကမံဝစီကမံမနိုကမံသန္တိသာသန္တိသတိတု ਸੰ ဃနာကတတု ਸੰ ပจุပံ